สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับคลิปนี้เราจะไปทัวร์บ้านแพของ My Mesuan นะครับ My Mesuan เนี่ยทำบ้านแพไว้ที่กลางน้ำนะครับคลิปนี้พี่นุจะไปเที่ยวแล้วก็จะไปเลี้ยงหมูกระทะ My Mesuan แล้วก็ทีมงานด้วยเนื่องจากว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเขาพาเราไปถ่ายคลิปเอาชีวิตรอดนะครับก็วันนี้พี่นุมาเปิดคลิปที่แปลงผักของ My Mesuan นะครับเพราะว่าพี่นุไปซื้อหมูลูกชิ้นฮอทดอกอะไรเรียบร้อยแล้วแต่ว่าขาดผักนะครับเมสวนบอกว่าให้มาเอาแปลงผักเขาได้เลยเพราะว่าเขาปลูกไว้นะครับเป็นธุรกิจอีกอย่างหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้
ครับสวัสดีครับผม
มีผักอะไรกินบ้างครับ
มีแบบเยอะมากแล้วผมก็เรียกไม่ถูกว่าปลูกหลายอย่างครับ
ปลูกหลายอย่างนะเดี๋ยวมาดูกันตรงนี้นี่คือที่
6-7 อย่างใช่ผม
My Mesuan ซื้อไว้
ใช่ครับผม
นะครับอนาคตก็จะทำเป็น สตูใหญ่
ใช่ใช่ครับ
ตอนนี้ไปดูผักกันก่อนดีกว่าไป พี่เติ้ลครับ เป็นคนที่เชี่ยวชาญเรื่องผักเป็นคนที่ชอบกินผักมากนะครับมาเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยเข้าเลยเฮ้ยแปลงนี้น่าสนใจพี่เติ้ลอันนี้ใบน่ากินเลย
เขาเรียก green oak
กินโอ๊กครับ
เอาแล้วเอาเยอะๆเลยครับ
อันนี้ไม่ได้ฉีดยาอะไรเนาะ
green oak green oak
ไม่เลยครับ
กินสดได้พี่เติ้ลโชว์
ลองครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวได้อยู่ใบ ได้อยู่
เอา อัน
คำเดียวเลยครับ
ใช่ครับ
อร่อยไหม
อันอ่อนๆนะ
เป็น green oak
กินโอ๊กนะอร่อยไหม
เหรอ
อร่อยไหม
เหรอครับ
เอาไปทอดกินได้เลยครับ
ปลูกฝีมือไหม
ก็
อ้าวทำไมอ่ะ ทำไมวะ ทำไมวะ
มันขมวะมันขมวะ
ฮะ
ขม
เฮ้ยมึงไปว่าเขาได้ไงเอ้าพูดหลังกล้องดิมึงมากินผักเขาอ่ะเอามึงไปว่าผักเขาขมได้ไงมึงไม่กินผักมึงไม่กินผักมึงพูดว่าผักดีผักอะไรไปก่อนดิ
โอ้ดีดีดี
ดีนะ
อันนี้ไม่ใช้สารอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้ว
ไม่ได้ใช้สารพิษมึงขมได้ไงวะ กินกับหมูกระทะได้ไหมเนี่ย
ได้อันนี้ได้
ได้นะ
มัน
แล้วสุกซะหน่อยดีกว่า
ไม่รู้ว่ามัน หรือว่ามันแบบโตเกินหรือเปล่ามันจะเริ่มขมๆนะครับมันโตเกินหรือเปล่า
คือมันจะมีระยะเก็บของมันอยู่
อ๋อ
ไอเนี่ยมันจะมี
แบบน่าจริงจังมาก
แล้วอันนี้นี่น่าจะกี่วัน
มันมีระยะเก็บของมันประมาณ
อันนี้เป็น
อันนี้น่า
ถ้ามันขึ้นแล้วเนี่ยประมาณ45วันให้เก็บ
อ๋ออันนี้ปลูกมาเท่าไหร่ละ
อ๋อ ก็ประมาณเดือนกว่าๆเดือน 2 เดือน
เดือนโอ้ย45 วันพอดีเลย 2 เดือนแล้วนะ
นะมันจะมีรสชาติขมนิดหน่อย
ใช่หรือเปล่า
นี่น่าจะขมว่ะ
มันเป็นบางกีบ
มันเป็นบางกีบมั้ง
โอ้โหมันจะมีบางกีบด้วยเหรอ
ลองก่อน
เราลอง
ขมไหม
แสดงว่าเป็นกินก้านมัน
อ๋อ
อ๋อไม่ขม
ไม่
เอ้ย
ใช่ไหม
ขมเลย
นี่ไม่ขมนี่ไม่ขมละมาว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมึงบอกเขาอร่อยก่อนดิบอกผักเขาอร่อยก่อน อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยนะ
เดี๋ยวผักบุ้งไหมครับมีผักบุ้งผักบุ้งนู่นนะผักบุ้งนี่จะหวานครับ
เอ้ยหมูกระทะต้องผักบุ้งอ่ะ
ใช่ครับผม
ได้ผักบุ้งเดี๋ยวกูลองชิมเองก็ได้เติ้ล
<laughs> ของมิงนี่หาแล้ว
จริงๆก้านนู้นก็อร่อยเลยมึงอ่ะไปบอกป้าผักเขา
มึงลองไหมเอามึงลองเลย
ไม่
แล้วมันจะขม
กูไม่ชอบกินผักอันนี้
ไหมมึงลองดูเนี่ยมึงว่าผักเขาไม่ดีมึงไม่ชอบอ่ะ
ๆอ๋อ
เดี๋ยวเราผักบุ้งไปครับผักบุ้งนี่กินได้
อ๋อเห็นพี่นุก็ปลูกไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ถ้าเกิดไปบ้านพี่ไปดูแปลงผักพี่ได้
ได้ได้เลย
โอเคประมาณนี้ก็พอละเพราะว่าดูแล้วคงไม่เน้นกินผักกัน
<laughs>
นี่นะครับได้ผักบุ้ง1 กรัม
อันนี้เก็บไว้ให้พี่เติ้ลด้วยครับ
เอาไหมเติ้ลเอาไปต้มสุกไหม
แม่ไหม
คะน้าเติ้ลเอาไปเนี่ยต้นใหญ่ๆอ่ะเติ้ลมาคะน้าไปด้วย
มีมีดเหรอ
เอาไปเลยหักดิเฮ้ยลากเอาไปทำไม
ปลูกให้เขาเลย
อันนี้ผักชีหูกระต่ายเอาไปเลยนะลองชิมหน่อยผักชีหูกระต่าย
ไม่แน่อันนี้ผักชีกินได้แต่อันนี้กูไม่รู้กูไม่กล้าเนี่ย
เดี๋ยวเราไปที่แพกันต่อเลยตอนนี้นะครับทีมงาน My Mesuan บางส่วนเนี่ยไปรออยู่ที่แพแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันด้วยแล้วก็ไปกินหมูกระทะกันที่แพนะครับ
ครับ
ไป
A few moments later.
เราก็มาถึงที่แม่น้ำเมยแล้วนะครับแม่น้ำเมยแล้วก็ฝั่งนู้นเป็นภูเขาประเทศเมียนมานะครับ บริเวณนี้นะครับ My Mesuan ก็ซื้อไปหมดแล้วนะครับเฮ้ยเจอแพแล้วแพเล็กเฮ้ยมีบ้านเล็กด้วยนะ
บ้านเล็กเป็นห้องน้ำครับ
ห้องน้ำเหรอเฮ้ยเติ้ลมีห้องน้ำว่ะ โอ้บรรยากาศสวยมากครับคล้ายๆทรงเดียวกับบ้านตรงเกาะของเรานะ นี่นะครับโอ้ไปไงเนี่ย น้ำลึกไหมครับแถวนี้
อ๋อ ลึกครับผม
กระโดดลงไปเลยนะเฮ้ย โอ้
แค่เราจะ
เฮ้ย
มันจะไม่จมใช่ไหม
แค่เราแค่นี้
ตอนนี้คนเยอะแล้วน้ำแล้วแพมันจมๆนะเดี๋ยวเราดูรอบๆแพก่อนดีกว่าอันนี้ด้านหน้านะครับอันนี้หลังคานี่ทำจากใบอะไรครับ
กระท่อมหรือเปล่า
ใบกระท่อมอีกแล้วเหรอ
ไปสักหรือเปล่า
ใบจาก
ใบจากเหรอ
ต้นจากเหรอ
ใช่ไหมข้างหลังเป็นลานกว้างเป็นจุดชมวิวแล้วตรงนี้หมายเป็นสวนว่าเป็นห้องน้ำนะครับ
นะ
ห้องน้ำอ๋อมีร่องอยู่เด้นเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในบ้านดีกว่าครับภายในบ้านนะครับอันนี้เตานี่เราเอามาเพิ่มนะตอนแรกมีแค่อันนี้นะครับที่ก่อไฟนะครับเป็นก้อนหินแล้วก็มีดินข้างในนี่ก็น่าจะนั่งได้แบบ4คนเบียดเบียดหน่อยก็5คนเฮ้ยมานั่งข้างในแล้วเย็นนะตรงนี้เคยมาทำอะไรกินใช่ไหม
ใช่ครับผม
มีการเอาดินมาด้วยนะครับเป็นดินเหนียวเพื่อให้ไฟไม่โดนไม้ไผ่ข้างล่างนะครับ
ไฟไหม้
เคยไฟไหม้ไปแล้วด้วยนะเพราะมันอยู่ใกล้ไงจริงๆมันน่าจะอยู่ตรงกลางๆเนาะเดี๋ยวเราจะไม่ได้อยู่แพตรงใกล้ๆตรงนี้นะครับเดี๋ยว My Mesuan เนี่ยจะเอาแพออกไปกลางแม่น้ำนะครับไปครับออกเลยครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะ บินโดรนเพื่อเก็บภาพสวยๆด้วยนะครับ วู้ ไปแล้ว ตอนนี้มีการว่ายน้ำไปก่อนแล้วครับนู่น มีการเล่นน้ำกันแล้วครับตอนนี้พี่จอซาพี่ชิดนะครับพี่ลำไยลงไปเล่นน้ำกันแล้วนะครับเนื่องจากอากาศร้อนมาก
หอยครับ
เฮ้ยหอยอะไรนะ
หอยเจดี
หอยน้ำแล้วก็หอยเจดีย์ครับ
อันนี้หอยหนามนี่หอยเจดีเอ้ยจริงเหมือนไว้ มันงมได้เลยเหรอมันไม่ลึกเหรอ
ไม่ลึกครับเพราะตรงนี้มันมีก้อนหินครับแต่ตัวนี้มันลึก
อ๋อ โอเคเต้นโดดดิไปไหนนะ ไปนะ ตอนนี้พี่เติ้ลนะครับก็หาที่ทำธุระอยู่นะครับ ร้อนรนนะครับเขาตอนนี้ทาง My Mesuan ก็ได้ก่อไฟให้เราแล้วนะครับ
ใช่แล้วครับผม
ก่อไฟเสร็จทีมงานก็เล่นน้ำกันเหนื่อยก็ขึ้นมากินพอดีนะ
ใช่ครับผม
ไปแล้วครับพี่เติ้ลไปแล้ว นี่นะครับระหว่างประเทศ นู่นนะครับพี่เติ้ลกำลังจะไปที่เกาะนะครับเพื่อไปทำธุระส่วนตัวนะครับ เอาโดรนไปใกล้ๆพี่เติ้ลหน่อยครับไป
มาทำไม
บินโดรนไปครับบินโดรนไปตรงพี่เติ้ลหน่อยครับ โอเค มาแล้วครับพี่เติ้ลเป็นไงครับ ตอนนี้ทีมงานก็เซ็ตแพอะไรเรียบร้อยแล้วเพื่อไม่ให้มันไปที่ไหนนะครับเอาออกมากลางแม่น้ำแล้วตอนนี้ใครจะเล่นน้ำก็เล่นได้เลย แพอาจจะเข้ามาได้ไม่เยอะนะครับเดี๋ยวเราจะกินกันก่อนมีพี่นุ้ไม่ส่วนแล้วพี่เติ้ลเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนให้ทีมงานเข้ามานะครับ หน้าตาน่ากินมากพี่ต้นดูดิโอ้ตอนนี้พี่ต้นก็ทำหน้าที่ถ่ายไปนะพี่ต้นรอเข้าเซต2นะถ่ายไปก่อน
โอ้ห่างหายจากหมูกระทะมานานแล้ว
เป็นไงครับอร่อยไหม
อร่อยครับผม
ใช้ได้เลยครับนี่ผัก ผลผลิตจากแปลงผักของ My Mesuan นะครับนี่ อร่อยจริงนะพี่ต้นกินเงียบไปนะ ผมฉายานะ
ควันเดี๋ยวควันเดี๋ยว
โอ้สุดยอด
อุ้ยแรปเหรอ
กระเด็นออกจากปากด้วยอ่ะโอ้ทุเรศว่ะ
ขอน้ำจิ้มหน่อยดิ
นี่ครับตอนนี้เป็นไงบ้างรสชาติ สุดยอด
โอ้คือแบบอร่อยมากครับ
บรรยากาศนะโอ้ยบรรยากาศดีจริงๆครับทุกคนดูดิ
ใช่ครับผม ลมมาแรงมากครับ
นี่นะครับลมเย็นๆโอ้โหดูมุมดูวิวดูมุมหน้าต่างแล้วแบบออกไปภูเขาแม่น้ำครับนี่ครับกินเงียบเลยนะครับไม่พูดไม่จาเลยนะครับพี่เติ้ลโอ้โหพอกล้องจับตักผักนิดนึงครับ ตอนแรกตักแต่หมูนะครับ
มันหมูมันสุกไม่ทัน
โอ้ หมูสุกไม่ทันนะครับตอนนี้พี่ต้นก็มาแจงมาเราด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเซตที่2มีคนพี่ต้นดูดิกี่คน
สี่คน
อ่า
5พอดีแหละ
อันนี้พี่เคยกินแบบระหว่างชายแดนอย่างนี้เนี่ยกี่ครั้งแล้ว
โอ้เพิ่งครั้งแรกเลยครับ
โอ้
ระหว่างชายแดนนี่กินไปเสียวหลังไปนะ ไม่ใช่ที่นี่แบบบรรยากาศดีปลอดภัยนะครับพี่เติ้ลมึงถ่ายมั้งสิอ่ะมึงกินอย่างเดียวเลย นะอย่ากินอย่างเดียวเลยนะเติ้ลนะ เดี๋ยวคนที่จะออกไปคนแรกเป็นพี่เติ้ลนะครับ คำว่าเพื่อนอ่ะ นี่ครับเพื่อนนี่ครับให้เลย
เอาพลาสติกออกหรือยัง
เอาออกแล้วออกแล้ว
เฮ้ยแม่คันนิ้งเกาะเลยสงสัยหนาว
A few moments later.
ก็เซต2เข้าไปแล้วนะครับแต่ว่าพี่เติ้ลนะไม่ยอมออกพี่จอดตาก็เลยไม่มีที่นั่งพี่เติ้ล
ยังไม่ออก
ยังไม่ออกนะครับเราก็จะให้พี่ต้นเนี่ยจะตีลังกาโชว์เล่นน้ำก่อน
เราต้องลงไปดูก่อนว่ามันมีก้อนหินหรือเปล่า
ตื้นๆเลยเหรอ
เนี่ยก้อนหิน
ลึกสุดตรงไหน
มันจะแบบเหมือนอย่างนั้นอะอย่างนั้นอะ
อ๋อ
โอเคฝั่งนี้โดดได้
เติ้ลไม่ยอมออกว่ะต้นมึงพูดให้มาลายใจ
ออกมาทะลุฝั่งนั้นออกมาก็ได้ปล่อยให้เขากินมากเดี๋ยวไปซื้อเป็นชุดที่บ้านให้ เดี๋ยวซื้อให้ชุดนึงกลับไปบ้านอ่ะชุดใหญ่เลย เฮ้ยกูกำลังออกแล้วเนี่ย
ออกมาก็หมูเกือบหมดแล้วนะครับโดดน้ำเลยโอ้โหพุงแป่งเลยอ่ะ ตอนนี้เรามาดูบรรยากาศเซต2ครับ ว้าว เฮ้ยเติ้ลไม่ได้นะ พอแล้วเราอะ
มาดูเฉย
เติ้ลออกไปออกไปเติ้ล
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยไหม
ครับผม
สุดยอดนะ อุ้ย มีป่ะ
ไม่มี
โอ้ย
น้ำกระจายครับ
เฮ้ย my mesuan ไปเอาเสื้อชูชีพมาให้พี่นุนะครับ ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยโอ้ วิ่งบนน้ำวิ่งบนน้ำเร็วกว่า
เอาดิ โอเคครับทุกคนแล้วนั่นก็เป็นคลิปหมูกระทะบนแพลอยน้ำนะครับบรรยากาศสุดยอดมากวิวสวยมากนะครับบ้านของ my mesuan นะครับพวกเราก็กินหมูกระทะกันเสร็จแล้วก็เล่นน้ำกันต่อนะครับเดี๋ยวเราจะกลับขึ้นฝั่งแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กันเข้ามาเยอะๆนะครับแล้วก็ฝาก my mesuan ด้วยไปติดตามกันเยอะๆนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ